ได้พันหนึ่งแอคเลย นบหน้านวลนี่พวกเราจะไปงานเขาทันหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ มีเวลาวันเดียวนะครับ ผมผมยินดีนะไม่ใช่ว่าผมก็ต้องตายผมอาจจะตายก่อนคนที่นั่งอยู่ในนี้ก็ได้แต่เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับศพสวยทุกคนถ้าผมยังอยู่นะครับขอบคุณมากครับ
ก็ก็ขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับ
แต่ว่าผมไปดูหมอมาแล้ว
ว่าไงครับพี่
ผมจะตายเพราะอุบัติเหตุ
เพราะอุบัติเหตุ
ตายสองคนครับ
ใครบ้าง
วันนี้ผมไม่ได้รถมาด้วยพี่เป็ดผมขอกลับด้วยนะ
อ่ะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทุกท่านนะครับพี่เป็ดเชิญยิ้มพี่ตัวแรกเชิญยิ้มพี่หม่ำจกมกพี่กิ๊ฟโคกคูณพี่หยองลูกหยีปาโนชเชิญยิ้มอาจารย์เด๋อดอกสะเดาพี่ยาวยุทธยานะครับ